สวัสดีครับผมก็วันนี้จะมาดูกิจกรรมจำลองเห็ดว่า มันเล่นยังไงมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับผมข้อเสียไม่น่ามีหรอกครับน่าจะมีแต่ข้อดีครับผม หลักๆเลยคือมันจะจำลองเจ้าเห็ดใช่ไหม ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราอยากจะเล่นสายไหนเนี่ย ผมว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีว่ะ เราสามารถไปได้ทุกสายเลย เลเวล100แบบ คือเลเวลมันจะมีเลเวล100ให้เราเล่นอ่ะเราอยากเล่นสายไหนเราลองเล่นได้เลยมันจะใช้ตัวเห็ดใช้ตัวชิปเนี่ยรีประมาณ100ผม ซึ่ง ไม่ยากครับผมหาชิปเนี่ยมีแค่3ทางครับผม ดูวิโอก็ได้200เสบียงกลยุทธ์ได้45แล้วก็ผ่านด่านครับผม เสบียงกลยุทธ์นี่คืออะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับผมได้ตะเกียง ผมแนะนำว่าถ้าใครก็ตั้งเวลานับถอยหลังไว้ก็ได้แล้วก็เข้ามารับ ตะเกียงฟรีๆไปเลย150กับเพชรแดงครับแบบชิลๆเลย ก็อย่างที่บอกครับผม มันจะมี3สายเล่นนักรบธนูนักเวท แล้วก็จะมีสายแยกย่อยอีกก็เพื่อนๆ อยากลองเล่นสายไหนอ่ะ จะได้ลองเลยคือ กิจกรรมนี้คือคุณจะได้ลองว่าสายที่คุณชอบคุณถูกใจเนี่ยมันเป็นสายไหนผมเล่นผมคิดว่ามันดีนะสำหรับใครที่ยังลังเลว่าจะเล่นสายไหนดีครับผมสายนักรบสายนักดาบสายนักเวท ส่วนชิปก็หลักๆก็ทำอยู่3อย่าง2อย่างหลักๆคือ หาค่าสถานะอาวุธ แล้วก็ ปลด skill ครับผม ปลดสัตว์เลี้ยงครับผม ส่วนจะจัดสัตว์เลี้ยงยังไงก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับผมว่าส่วนใหญ่ก็ skill มีอยู่ประมาณนี้ครับผมจัดแค่ไม่กี่อย่างแต่ละสายก็ นักเวทก็อาจจะใส่อันนี้ นักรบก็อาจจะใส่อันนี้ก็ได้ครับผม ใส่อันนี้ก็ได้ครับผม ส่วนนักธนูผมแน่นอนใส่อันนี้แน่นอนครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้า มันจะเป็นว่า ถ้าอยากผ่านง่ายๆมันต้องปลดหมดแต่ช่วงแรกๆก็ปลดเอาที่จำเป็นก่อน เนี่ยสองอันเนี้ยสองอย่างเนี้ยคือจำเป็นสุดครับ แล้วก็เรามาดูว่าเราอยากได้อะไร นี่เห็นไหมทำให้เป้าหมายในขอบเขตโจมตีลดลง อันนี้ทำให้เป้าหมายโจมตีลดลง ทำให้สร้างความเสียหายแล้วก็ทำให้เป้าหมายในเคลื่อนที่ช้าลงอย่างเงี้ยนะเนี่ยทุเรียนนี่ก็ดีครับผม ใช้ได้ครับผม อันนี้ก็ดีนะดีนะ เคลื่อนที่ช้าลงแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะศัตรูมากขึ้นนะครับผม แนะนำสัตว์เลี้ยงก็ตามแต่ละสายเลยครับผมนักรบอาจจะใส่แพนด้าก็ได้อะ กวางอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้สายอื่นมากนักนะ แต่สายที่ผมเล่นก็เป็นสายธนูก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนใหญ่มันจะมีแค่ไม่กี่อย่างแล้วครับผม มีอยู่3สายมันก็จะจัดอยู่ประมาณ3เซตนะผม 3เซตสลับกันไปครับผม นักเวทก็ตัวนี้เลยครับผม เอลเนี่ย ใช้ได้ยาวๆ ลองเล่นลองปรับแบบลองเปลี่ยนสายอาชีพดูผมว่าถูกใจสายไหน มันจะมีเวลาให้เล่นกี่วันนะ 6-7 วันมั้งครับผม ก็ส่วนใหญ่ของกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้ครับผม แล้วก็ สิ่งที่ได้ก็คือเป็นแบบเพชร เพชรล้วนเลย เพชรแดงเนี่ย คือได้เป็นพันอยู่นะครับ วันหนึ่งก็หลายพันอยู่นะ แล้วก็ของรางวัลกิจกรรมครับผม ก็ ช่วงแรกอะมันจะรับได้แล้วมันก็ต้องมานั่งปลดอีกทีคือต้องเติมปลด ถ้าไม่ปลด มันก็จะไม่สามารถรับของรางวัลต่อได้ ยิ่งปลดยากของรางวัลที่ได้ก็ยิ่งเยอะขึ้นนะผม รู้สึก มันจะมี179มั้ง มันจะได้ตัว นี่ครับผม ค้อนเทพ แล้วก็สปริงครับผม ของส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม ถือถามว่าดีไหม ถ้าคนมีงบอะผมมองว่าก็ดีอยู่ครับผม แต่อยาก ไปเร็วๆนะ แต่สำหรับคนที่งบน้อยหรือไม่อยากเติมผมว่าข้ามตรงนี้ไปเลยก็ได้ครับผม ไม่จำเป็น เอาแค่เพชรแดงกับตะเกียงเนี่ยคือคุ้มแล้ว แล้วก็เราจะมาลองว่า เราถูกใจสายไหนกันมากกว่า อยากเล่นสายไหนจำลองสายไหนแบบสนุกสนุกอะครับผม อารมณ์ประมาณนั้น สำหรับผมที่ผมคิดนะ ผมก็ไปมาหลายสายนะ ผมรีเล่นอยู่นะ หลายรอบอยู่นะ เมื่อกี้ผมก็ไปนักดาบบ้าง ไปนักธนูเงาลมกดอะไรสักอย่าง แล้วก็นักรบ นักเวท ผมไปหลายสายมาก ก็ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชม ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับผม